ตอนนี้ใกล้ปีใหม่แล้ว ที่สวนเมลอนละออฟาร์มเนี่ย เขาก็มีกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งนะ ที่สำหรับลูกค้าที่สนใจแล้วก็อยากจะซื้อสินค้าไปให้กับท่านผู้หลักผู้ใหญ่หรือไปเป็นของขวัญของฝาก ตอนนี้ที่ละออฟาร์มก็จะมีแพ็กเกจเป็นกล่องคู่แบบนี้ ก็จะเป็นสองลูกนะ เป็นเมลอนสองลูก แล้วก็เป็นกล่องเดี่ยวแบบนี้ กล่องเดี่ยวแบบนี้นะ ส่วนกล่องคู่ก็จะใส่เมลอนได้สองลูกแบบนี้ ตอนนี้มีทั้งเมลอนสีทอง แล้วก็เมลอนสีเขียวนะ ตาข่ายข้างในสีเขียว แล้วก็จะมีตาข่าย แต่ข้างในเป็นสีส้ม เนี่ยตาข่ายข้างในสีส้มแบบนี้กับตาข่ายข้างในสีเขียวนะ ถ้าใครสนใจเอาไปเป็นของขวัญของฝาก จะใส่กล่องหรือไม่ใส่กล่องก็ได้นะ แต่มีค่ากล่องนะ ถ้าค่ากล่องก็ลองมาคุยกันหน้าฟาร์มนะ แล้วก็เมลอนแบบเนี้ยสีทองแบบเนี้ยยังมีอยู่ ส่วนสีเขียวเนี่ย ที่ละออฟาร์มก็มีนะ เพราะว่าช่วงเนี้ยในกลุ่มก็เริ่มทยอยตัดกันแล้ว จะเป็นเมลอนตะข่ายสีเขียวแบบเนี้ย มีอยู่อะโขอยู่นะ ถ้าใครสนใจจะสั่งเมลอน เอาไปเป็นของขวัญของฝาก ไม่ว่าจะเป็นเมลอนสีทอง หรือว่าเมลอนตะข่ายข้างในส้ม ตะข่ายข้างในส้มมีไม่เยอะนะ แล้วก็ผิวเรียบสีทองแบบนี้ ก็ลองมาดูได้ที่ละออฟาร์ม ที่สำคัญมันเป็นเมลอนที่ปลอดภัย เวลาจะให้ใครมันก็สนิทใจ เพราะว่าเมลอนของเราเนี่ยปลูกในโรงเรือนปิด ไม่ใช้ยาฆ่าแมลง หลายๆ คนก็ไม่เชื่อ แต่สินค้าของละออฟาร์ม มีมาตรฐาน GAP ในกลุ่มของเราส่วนใหญ่ก็จะได้ GAP กันหมดแหละ ก็เอามารวมๆ กันขาย ถ้าเกิดขายคนเดียวก็ได้แค่ตลาดเดียวใช่ไหม ได้หน้าร้านหน้าเดียว นี่ก็แบ่งๆ กันขาย ถ้าใครสนใจจะซื้อเมลอน เอาไปเป็นของขวัญของฝากญาติผู้ใหญ่ในช่วงปีใหม่เนี้ย เดี๋ยวพรุ่งนี้วันศุกร์จะไปที่ศาลากลางจังหวัด ก็ลองเข้าไปดูนะ เพราะว่าก็จะมีเตรียมไป หรือถ้าเกิดจะมาซื้อเลยที่สวนก็มีนะ ช่วงจากนี้ไปจนกระทั่งถึงปีใหม่อ่ะ มี แล้วก็ถ้าอยากจะให้ส่งก็ลองดูนะ ติดต่อเราได้ เราสามารถส่งไปได้เลยนะ ด้วยไปรษณีย์หรือไม่ก็เคอรี่ หรือว่าขนส่งต่างๆ เนี่ย เราคิดค่าขนส่งตามจริงเท่านั้น เราไม่ได้บวกเพิ่ม ค่าเมลอนยังราคาเท่าเดิมนะ ปีหน้าว่าจะขึ้นราคาสัก 10 บาทแหละ เพราะว่าอะไรต่อมีอะไรก็ขึ้นไปหมด ค่าน้ำค่าไฟขึ้นหมด รวมทั้งค่าเมล็ดพันธุ์มันก็ขึ้น ก็คอยดูแล้วกันนะ ปีหน้าอาจจะขึ้นเป็นเท่าไหร่ ลองมาถาม ลองมาคุยกันได้นะ
ฝากไว้ด้วยนะ ให้สิ่งดีๆ แก่คนที่คุณรัก ละออฟาร์ม